ป๋ายักษ์ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยนะฮะร้านนี้มาเรามาลุยกันหน่อยไม่ได้มานานละ โอ้โหมาดู น้ำตกเดือดๆอย่างนี้ หอมมาก และตามสไตล์เรานะฮะหมกเนื้อหมกตับ นี่บะหมี่ พร้อมเสิร์ฟครับ
มาค่ะ สั่ง4 ชามรวดไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับโหเวลามาร้านนี้นี่แบบ
เป็น บะหมี่
คลาสสิกบะหมี่บะหมี่นี่บะหมี่ นี่ฮะเขาใส่พริกมาให้เราแล้วแต่ว่าเรา
หมกเนื้อหมกตับ
ถูกต้องฮะเราเติมพริกหน่อยนึงอะ ใส่พริกเพิ่ม
โอ้
ชิมน้ำก่อนนะครับ อร่อยอ่ะร้านนี้มันไม่ติดหวานนี่กลมกล่อมชอบเลยครับ
แล้วร้อนมากนะคะทุกคน
นี่ครับหมกเนื้อหมกตับของเรา สั่งหมกไปมา
เฮ้ยตับดูแบบว่ามีความนุ่มๆนะ
เด้ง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  เด้งแน่นอนนี้ ลุยครับ
ฉันมีคำถาม
อร่อยมาก
ทำไมเธอไม่กินเส้นเล็กก่อน เพราะเส้นเล็กมันน่าจะอืดเร็วกว่าเส้นบะหมี่ไหมหรือคิดเอง
คิดเองมั้งกินนี่ก่อนแหละมา
อ๋อเหรอ
กากหมูลงหน่อย
ไม่หน่อยนะอันเนี้ยถ้วยหนึ่ง
เวลากินกากนะ โอ้กากหมูเนี่ยเขาชอบเลย โอ้โห ลุยฮะ
หลายๆคนได้ยินเขาว่าโคตรชอบใช่ไหมคนนึงเอ๊ะแล้วมีอะไรที่ไม่ชอบไหม มีบ้างนะฮะแต่ว่าเราก็จะไม่เอามาลงเท่านั้นเองดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นในเพจเราก็คือสิ่งที่เราชอบเพราะถ้าว่าเราไม่ชอบหรือไม่ถูกจริตเราก็ข้ามไป
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
เพราะคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ไง
แล้วแคบหมูไปทางกุ๊บกับกุ๊บกับปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บพอดีเลยอ่ะลุยฮะ กรอบมากเลย
นี่อันนี้ชามเท่าไหร่คะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามึง
อันนี้ชามเท่าไหร่
ถามเขาดูไหมอ๋อ 16 บาทโอ้ถูก
ไม่ 16 บาท ชามละ16 บาทนะนี่เพราะว่าที่บอกนี่ไม่ใช่อะไรนะ
อืม ลุยครับ
เวลาลงคลิปอ่ะอีกคำถามหนึ่งอีกคอมเมนต์หนึ่งที่มาบ่อยคือ โอ้มีเงินก็กินได้สิทุกคน เนี่ย16 บาท
ใช่ครับ
16 บาทจ้ะ
โอ้ ยอร่อยลุยครับ
เป็นราคาที่น่าจะพอเข้าถึงกันได้นะ
อืม อืม อืม
โอ้โอ้
ใส่กะทิก็อร่อยแล้วว่ะร้านเนี้ย
เส้นเล็ก
นี่เส้นเล็กฮะกินหมกกันเลย
ใครติดตามมามานานจะรู้ว่าโอป้าชอบกินเส้นบะหมี่และเส้นเล็ก
ใช่ครับ แล้วหมกแบบนี้นี่คือแบบ ก็ชอบอ่ะลุยฮะ
และเป็นคนชอบรวมชามเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม คิดว่ามันมันหน่อย
ไม่เดี๋ยวถ้าเป็นฉันฉันจะไม่รวมเพราะรู้สึกมันจะอืดไวคิดเอง
จริงเหรอ
เออกินไม่ทัน
คิดเองนะ ดูครับ
แต่ของโอป้าไม่ต้องห่วงนะฮะ เส้นไม่มีโอกาสได้อืดน้ำไม่มีโอกาสได้หายร้อนนะฮะหมดซะก่อน
ใช่ จริงแล้วเกี๊ยวกับกรอบกับน้ำตกนะ
เออเกี๊ยวคือดีนะ
อือหือกรอบจริง
หมายถึงว่าเป็นคนชอบกินเกี๊ยวกับ น้ำก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง
ๆเวลามันดูดซับน้ำเข้าไปอ่ะ มันได้ feel มากลุยฮะ
ร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรต
อือหือ
และของทอด
แน่นอน ดังเดิม ส่วนนี้นะฮะแบบว่าดีเลย หมูน้ำตกเนอะ อือหือแบบนี้ก็อร่อยร้านนี้กลมกล่อมดีเนาะ โอ้โหดูเส้นดูเส้นอือหือ ชึบ เคี้ยวตุ้ยไม่พูดไม่จาเลยที่รัก อ่า โอ้เผ็ดสงสารโอ้โห โอ้โหคุณก็บอกพริกลอยเลยดูดิ
พริกลอยเลย
พริกลอยเลย โอ้ยเอ็นดู เมียบอกเผ็ด โอ้ย เนี่ยเวลาแบบเกี๊ยวพอมันโดนไปในน้ำตกมันอร่อยดีเนาะไม่ดีเนาะ อืม มาให้คุณก็ปิดท้ายเลย โอ้โห
ไม่ฉันไม่อยากพูดกับเธอเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พอฉันพูดเยอะๆเธอก็ไม่ค่อยฟังฉันก็เลยว่าฉันจะพูดให้น้อย
อ๋อเหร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 อ สุดยอดไหมคะ โอ้โหเชียบ